Lesasha นะครับ ตัวนี้ก็คือภาคจ่ายไฟเสียนะครับ แก้ไขโดย MOSFET ช็อตนะครับ MOSFET ช็อตเกิดจากความชื้นแปลกไหม น้อยนะครับที่จะเจออาการอย่างนี้เหมือนพวกน้ำยาเซตผมหรือว่าความชื้นอะไรต่างๆนะครับ ที่เป็นคราบขี้เกลือนะครับ อันนี้คือบอร์ดของ Lesasha นะครับ เป็นรุ่นรุ่นนี้เลยนะครับ ก็จะ มาเล่าให้ฟังว่ามันเสียตรงจุดไหนนะครับ คราบขี้เกลือนะครับจากจุดนี้นะครับ คราบขี้เกลือนะครับ จากจุดนี้นะครับ นี่ครับ คร่อมมาตรงที่ C เลยนะครับ ตรงจุดนี้นะครับคร่อมมาที่ มาที่ค่า C เลยนะครับทำให้แทนที่ไฟตัวนี้จะวิ่งไปค่า R นะครับ ก็ลัดวงจรมาค่า C ตรงนี้นะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันก็ไฟวิ่งวิ่งย้อนมาครับทำให้ตัว MOSFET ตัวนี้เสียนะครับ อันนี้ก็ทำการเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับอ่ะมาดูนะครับ เสียบไฟนะครับท่านเจ้าของก็ดูนะครับ เปิดนะครับนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ลดอุณหภูมิเพิ่มอุณหภูมิได้หมดปกติทุกอย่างนะครับ ก็เซ็นเซอร์ทำงานปกติ ถึงที่องศาที่ต้องการเขาก็จะหยุดการทำงานนะครับ ก็พร้อมส่งงานครับผม